คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งนำโดยพลเอกสกลสัจจานิตรองประธานกรรมการคนที่ 1 พร้อมคณะได้เข้าติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอุโมงค์แม่กาในพื้นที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็น1ใน4ของอุโมงค์รถไฟทางคู่ที่ใช้งบดำเนินการกว่า 85,000 ล้านบาทของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยการก่อสร้างมีความคืบหน้าตามลำดับการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่สายเหนือเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทางรวม323 กิโลเมตรซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบรางของประเทศไทยเพื่อเชื่อมโครงข่ายรถไฟเดิมเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้แก่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาโดยจะช่วยส่งเสริมการเดินทางและการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและค่าใช้จ่ายลดลงสำหรับโครงการรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของมีจุดเริ่มต้นที่สถานีเด่นชัยจังหวัดแพร่ผ่านพื้นที่59ตำบล17อำเภอ4จังหวัดได้แก่จังหวัดแพร่ลำปางพะเยาและสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนเชียงของจังหวัดเชียงรายโดยปลายทางบรรจบกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่4ซึ่งในอนาคตจะถูกพัฒนาไปเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของรูปแบบเส้นทางเป็นทางคู่ใหม่ขนานกันตลอดเส้นทางมีสถานีทั้งสิ้น26สถานีมีลานขนถ่ายสินค้าจำนวน4แห่งและย่านกองเก็บและบรรทุกตู้สินค้า1แห่งที่สถานีเชียงของบนพื้นที่150ไร่พร้อมแนวถนนเชื่อมต่อด่านชายแดนเชียงของโดยมีอุโมงค์คู่ทั้งหมด4แห่งประกอบด้วยอุโมงค์2จังหวัดแพร่ความยาว 1.2 กิโลเมตรอุโมงค์งาวจังหวัดลำปางยาว 6.2 กิโลเมตรซึ่งเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอุโมงค์แม่กาจังหวัดพะเยายาว 2.7 กิโลเมตรและอุโมงค์ดอยหลวงจังหวัดเชียงรายยาว 3.4 กิโลเมตรตามแนวเส้นทางที่พาดผ่านพื้นที่ภูเขารวมระยะทาง 13.9 กิโลเมตรโดยจะสามารถเปิดให้บริการได้ภายในปี 2571 นี้อนาคตจะสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจการค้าสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ตลอดจนช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งอย่างยั่งยืนอีกทั้งยังเป็นเส้นทางที่มีทัศนียภาพสวยงามของธรรมชาติตลอดเส้นทางและสามารถสร้างความประทับใจดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี